สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคน สวัสดีตอนเช้าๆนะคะพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายติ๊กก็ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> นึ่งข้าวนึ่งน้ำเสร็จแล้วก็เลยมาอ่อมปลาพี่น้องจ้า อ่อมปลาที่ไปอั่นใส่เบ็ดนั่นล่ะพี่น้อง อันที่ลุงใส่ให้แล้วยายติ๊กอันไปถ่ายคลิปไปยามมานะพี่น้อง ก็ได้ปลาดุกปลาคอปลาไหล มื้อนี้ยายติ๊กก็เลยมาอ่อมใส่ผักใส่หรือยอดมะระขี้นกนั่นล่ะพี่น้องยายติ๊กของกระปงหมอจ้ะพี่น้อง
มาเด้อลูกหลานเด้อมากินข้าวน้ำพอ มาเด้อลูกเต้าหมู่นั่นล่ะมา
ได้ <laughs> มากินข้าวเด้อ
อ่าสวัสดีครับกินเขากินเขา
อ้าวสวัสดีครับมากินข้าวน้ำกันเฮา
เออ โอ้ได้หยังกินลูกสันมื้อนี้
มื้อวานไปใส่เบ็ดครับ ผลงานก็เลยให้น้องเขยคั่วใส่ตู้ไว้ปลาไหล
ผลงาน ปลาไหลกับปลาดุกทั้งปลาคอเด้
ครับปลาไหลเลยมาออมใส่ผักใส่
เออออมใส่ผักใส่แซ่บๆโอ้ไหลแมงวันเนี่ยพอ
ประคอ
อืม
ข้างใน พี่น้องลูกหลานมากินข้าวน้ำกันเนี่ยกินข้าวกับอ้อมปลา
กินข้าวเช้าเนาะ
เออข้าวเช้าออกจากวัดจำศีลมานี่
หิวข้าวติ
มา
ข้าวไง
<laughs> ออกจากวัดมาหิว
มาเจ้าชายมากินข้าว
เจ้าจ้าอันนั้นข่อยเลยฝากไปล้าง
แซ่บเด้อปลาลูกบ้านนอก
เลยปิ้งให้อีแม่มันล่ะเอานี่นะอีพ่อเอานี่ห่อ เอาลูกฉันก่อน พัก กิน มันเป็นยังไงรสชาติ
ว่าดีไหม ไปที่จำน้ำอืม
แซ่บบ่พอ
หาอย่างด้วยเนี่ย ทำนี้เย่
หาหาตอนปลาอันอันนี้วะ หาตอนปลาไหลติ
บ่เอาไว้ถ่าบักนั่นจักนั่นแหน่
อืม
เดี๋ยวนี้ตอนปลาไหลอยู่นี่
มื้อนี้นี่
เอาบ่อีกบ่ลูกสัน อันนี้เอาไปลูกเสาก่อนเนาะ
อืมอืมอืม
พ่อกินบ่มื้อเจ้านี่
พอ
เอาให้ลุงต่อนะแล้วที่เขาไปอันขึ้นไม่ไป
อืม
ใช่นะ
ได้แล้วกูไปถามมันก่อนบ่พอไปกินจะไปกินไม่กูเด้อ พาหิวตรง แบบนี้แหละไปกินด้วย
มีรายได้หรือเปล่า
ครับ เนี่ยตอนนี้
หืม
ไปบ้านแปดบาทแต่ได้กี่ พัน
โอ้ยหาบ่อะไร
พันละแปดบาท
อันนั้นแบบ
พัน
ไม่เป็นหยังบาท
อืมเว้ย
พันพันหาเศร้าเลย
นี่หยังคะ
แม่สู
พันพันใหม่
พันละแปดบาทก็นี่ไหม
พันพันนะ
พายเหีบนะเสียกูพายเหีบตรงนะ
กูมาฟันเอ็ดเลย
กูว่ามันพันละแปดบาทล่ะไม่มันรวย
ว่า ป้าตีฮอดพันหนึ่งสิมาได้แปดบาทนึงสิ
อืมยังว่าอ้วน
มันสิบ่เหมือนกอไผ่จักกว่า
เจ้าว่า ยิ
ลูกเขาได้บักหลายเลยเด้
หาบ่อะไร อยู่บ้านนี่ พอไปซื้อตำบักหุ่งกับทอดลูกชิ้นมาให้
ของยาสิ
อืม
เอามันบ่พากูน้ำนะ
เอาคนหนึ่งเขาบ่ถูกได้มันนะ เอาเจ้าเป็นอย่างจังมา แก๊สไปเสีย
ก็ได้ร้อยหยังมึงก็บ่ถาม
บ่แล้วว่าคันได้ถาม
เอาไม่ไปสิเที่ยว เจ้าอันร้อยละอันร้อยละก็ได้เจ้าอันให้
เราสิย่างมาอยู่ดอก
มันต้องร้อยละสิบบาทแม่ มาท่านก็ร้อยละยี่สิบบาท
พันละแปด เหยียบจง
สวัสดีพี่น้องมากินข้าวเด้อ
เราให้ที่บัตรมันไม่ใช่
อืม
กูไม่เห็น
สิมาพันละแปดบาทว่าติเนาะ
แล้วข่อยเรากันเบ็ดเขาให้ข่อยกันละสี่บาทเนาะ
กูว่าแม่น ยังว่ากูหนักใจอยู่นี่ทั้งแม่นว่าแม่นร้อยแปดบาทว่าหยังนี่ล่ะ
อืมถามเราเราหัวเราเดียว ป้ามาแจกกับลุงกัน
เดี๋ยว
ป้าพี่น้องมากิน
นี่แหละข่อยมักจังซี่แหละ
อ่อมปลาใส่ผักอัน
ข่อยมักอ้อม
ยอดมะระขี้นกหรือผักใส่เนาะแซ่บคักไหมพี่น้อง
นะ มึงได้รอเบิ่งเห็ดบ่
มื้อนี้ว่าท่านเหรอ
อันอันเหีบอัน
อันไป
อันทั้งไหนคะนี่ว่าให้หีบ
ไป ไปตัดไม้
หีบหีบแม่ไผ
ให้แน่สิให้อีพ่อแม่ไปสับผ้าบางที่กูสิถามส่งตลาดให้พร้อม
มันเท่าไหร่หั่น
ร้อยละเท่าไหร่ก่อน
มันลอยแล้วเท่าไหร่ถามแห่ตัวมันพ่อลอยสมอเดี๋ยวกูถามกัน
เนี่ยไม่ไปทางหูใจคนอยู่กูแปดบาทอยู่
เอาเขาไม่ได้ซื้อแค่นั้น
มัวเอาไว้
ก็เลยเดี๋ยวคน
พันละแปดบาทเลย
บ่แม่นเรายังว่าบ่บ่พอร้อยมันต้องเป็น หลายอยู่เนาะพ่อเนาะ
โอ้ยสี่สิบห้าสิบบาทมึงขอขาย
อืม
นี่มารับเก้าบาทแปดบาทกูเบียดที่แม่มึงไปเลย
มันเราจนมือสวยหมด
มันบอก
เป็นบ้านเราแปดบาท
เห็นบ่เด้อเจ้
กับมันอยู่เด้ล่ะ
อืม
มันอยู่เด้ แซ่บอยู่ว่ะ
อืม
มันแซ่บเด้
ลาบลาบจังแจกเนาะ
โอ้หมู่บ้านไปขายลาบแบบนั้น
คือข่อยลาแซ่บอยู่
แต่บ่
หนึ่งสองสอง
เอ้ามื้อแลงนายเอี่ยมเด้สิไป กับลุงโลด
ไปหยัง มึง
ไปถ่ายคลิป
โอ้ไปถ่ายคลิปกับลุงหลวดได้ล่ะ
หน้ารวด หน้ารวดก็สิได้เรียน
โอ้มันก็เจ๊งคือกันล่ะใส่เบ็ดก็ได้ เคยได้กินน้ำมันอยู่ ใส่ก็บี้อยู่ไปใส่รอบหนึ่งหนองแซง
จะตัวเลยเหรอ
ไปสปอยแม่มาเลยว่า นะ ใส่ถุงยางหันไปใส่อีกหันไปคือมัน
นะ
อุ้ยอันเฮ้ยเขาปัจจัยใหม่ไผ่บานได้หันตลาดพ่อใหม่ไผ่ยุคู่สา
บ่ ไม่ไผบง
หมูต้นกีดามูอัน ต้นคู่นะมันจะเหนียว
ไม่ไผ
ร้อยละ
กูว่าได้
บง
สี่สิบ
บ่มีแพงเลย
ร้อยละสี่สิบห้าบาท
โอ้
นี่ไหมไทยว่าบัด
เป็นเอาก็สิบอกให้ฟังไม่ไผไผนี่บ่สิมักไม่ไผบง
แม่ไม่
มันจังหนา
แม่มันจังเหนียวมันว่าแม่นถือๆเด้สี่สิบห้าบาทบ่เด้ขนาดไว้เสาว่า มัดเดียวเท่านี้มัดพอนี่ สี่สิบห้าบาท
มัดละจักลำก่อนจักอันก่อน มัดละจักอันก่อน
มัดละร้อยอัน
ร้อยอันสี่ห้าบาท
เออ
ร้อยละสี่สิบห้าบาทบ่ได้หน่อยเด้เจ้าได้มื้อละห้าร้อยพุ่นเด้อ
แล้วมื้อนั้นเขาขาดตลาดอีกต่างหาก
ก็สิให้
เฮ็ดใส่ถุงปุ๋ยถุงปุ๋ยไว้มาอันละสิบมัดคนอันสิบถุง สิบมัดสิบมัดเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบบ่ได้พายอยู่หน้าเด้ตัดใส่รถเป็นทอนเป็นทอนมาแจงรุ่นลงนี่
นั่นล่ะ
มันบ่ได้ดอกอันไม่ไผบงเฮามันมีไม่ไผ เฮา
ถ้าว่าไม้ไผ่บานมันมันนี่มันแรงกระแทกนะมันแตกเปาะ
แม่นกูก็ว่าอันสั่นละไม่ไผบ้านมันได้บ่มันพลอย
หน่วยบ้านหน่อย
อืม
มันแรงหนี
มันบาง
นะกินนะ เนาะ
เอ็มเหรอ
เดี๋ยวของกินเบิด
แซ่บเด้
ของแซ่บก็กินเสียงเลย
โอ้แซ่บแบบ
มันมัน
ของชอบ
แซ่บเนาะ
ข่อยมักจังซี่เด้ข่อยคุย
เฮ้ยอันนุ่งสันปลาดุกกับมันเนาะ
ไม่ได้ทากิน
อืม
อืมปิ้งให้อีพอมันอยู่น่ะ
น้ำกัน
อืมมัน
ปลาดุกก็แซ่บดู
อืม
ยังออกไปไปไป
ตอนนี้
นั่น คนขี้เดียน
เจ้าสิคนสิกระเดียนติ
อืม
เอาเจ้าก็บอกข่อยในเปีย
ว่าสิได้เบียด
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
เอาได้กินมันมันเนาะสอน
อืมปลาดุกแซ่บเลย
มันมัน เหลืออยู่เด้ ยังซ้ำ สองตัวปลาดุกกับปลาเค็งตัวหนึ่ง
ไปกับต้มตะเกียง จั่งซี้แหล้วแต่สมัยแต่กี้เราบ่อยู่ได้จั่งใดเราก็กินแบบตามประสงค์ประสาบ่ได้ซื้อนะ
โอ้ยก็กินจังซี่
ได้มา
แซ่บเนาะ
ล่ะ ข่อยมักคัก
แกงส้มใส่ดอกแคค่ะหุงข้าวเจ้าเนาะติ๊กเนาะ แกงส้มใส่ดอกแคเฮ็ดหยังดัดแปลง
แกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มแซ่บแซ่บ
ลาบเอ้ยหยังเอ้ยนึ่งเอ้ยจั่งซี้ บ่ได้เสียเงินเสียทองมันก็อยู่ได้เดะสมัยแต่กี้นะ อีพ่อหาก็ไต่มาเนี่ยเอาส้อมสักซะแล้วบัดนี้
จั่งซี้ล่ะคันเราหยอดเกลือไว้
อันไหนอันนี้นะ
ตายมา
อืมมันแข็ง
โอ้อันนี้เอาไว้กับคั่วคั่วแล้วก็คั่นเกียร์
อืมนั่นล่ะ
เดี๋ยวสิออกไปนานำอยู่ไปเบิ่งนะเอารถเอารถใหญ่ไปก็ได้เอารถคันปิกอัพไป
คั่นน้ำเกียร์ออกสองน้ำแล้วก็แช่ไว้ มันเลยแข็งแสบดี โอ้อิ่มคักแล้วพี่น้องเทั้งกินเทั้งโสกัน
เอาไม้ไผ่บานนำ
มาเด้
ขอบ
นี่
อ
เอาไปเช็ดออกในเปียงปาก
อิ่มแล้ว
ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าที่เข้ามาให้กำลังใจช่องยายติ๊ก
ไม้ไผ่บาน
บ่บ่ไม้ไผ่บานบ่เอาแล้วว่ามันแรง
เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้แซ่บคักพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนนะจ้า
มันแรงแซ่บ
อืมสวัสดี
ไผ่บานก็
เออ
สวัสดีจ้
ครับ
ไผ่บานเขาสิอา
า